ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ 5 ความหมายชีวิต EP ที่ 16 ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย การดำรงอยู่ในชีวิตหนึ่งของมนุษย์นะคะ แน่นอนว่าเรามีเวลาจำกัด ซึ่งเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าความจำกัดของเวลานั้นมันสิ้นสุดลงที่ ปีไหนเมื่อไหร่ แต่ว่าเราทุกคนจะต้องตายและมีวันสุดท้ายของชีวิตเสมอ การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย มันจึงเป็นเสมือนช่วงเวลาที่เราสามารถจะสรรสร้างและเก็บความทรงจำในชีวิตหนึ่งของเรา อย่าง ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ในสิ่งที่เราปรารถนาจะสร้างความหมายให้กับตัวตนการดำรงอยู่ของเราในชาติภพนี้ และหากเรารู้ว่าเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้มันเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน ก็อาจจะเป็นได้ทั้งประโยชน์และก็โทษในเวลาเดียวกัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด มันมีคุณค่า มันมีความหมาย และมันต้องใช้ให้เต็มที่ให้ดีที่สุด แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเวลามันเหลืออยู่แค่นิดเดียวเอง จะเอาเวลาไปทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จได้ จะเอาเวลาไปทำอะไรได้ อีกแค่10 ปี 20 ปี หรือบางคนแม้กระทั่งจะรู้ว่าเวลามีถึง 60 หรือว่า 50 แต่ก็ยังรู้สึกว่า มันก็ไม่มีอะไรที่เราจะแปรเปลี่ยนตัวของเราไปได้ หรือจะใช้ชีวิตให้มันเต็มที่กับสิ่งที่เป็นตัวเราในปัจจุบันได้ ดังนั้นมันจึงมีสิ่งที่บวกกับ เรื่องราวของการตระหนักรู้เวลาที่มีจำกัด กับความสามารถ ศักยภาพภายในของจิตวิญญาณที่เราทุกคนมีเท่ากันด้วย เราเคยดูหนังเรื่อง In Time นะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ คือทุกคนน่ะจะไม่แก่เฒ่านะคะ จะมีชีวิตแบบหนุ่มสาวตลอดไป แต่ว่าเวลาในการใช้ชีวิตเนี่ยเรียกว่าใช้แทนเงินทองในการดำรงชีวิตอยู่ เมื่อไหร่ที่แบบเอาเวลาในชีวิตไปแลกเป็นสิ่งของเป็นเครื่องใช้ทุกอย่าง มันเหมือนกับหนังเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าทุกวินาทีทุกเวลาของลมหายใจในชีวิตเราอะ เราใช้ไปกับการ สรรสร้างการหาเงินเพื่อแลกซื้อข้าวของเครื่องใช้ ถ้าหากเรามีตัวแปรเป็นเงินเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ กระทบกับความรู้สึกข้างในเรา แต่หนังเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างคือเวลาในชีวิตนะ การแลกซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง การใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง คือเวลาในชีวิตของคุณเอง และทุกคนมีเวลาจำกัด และมันมีความผกผันได้เสมอ บางครั้งถ้าหากเศรษฐกิจเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน คุณอาจจะจ่ายอะไรบางอย่างที่มันแพงขึ้นกว่าเดิม แล้วเวลาในชีวิตมันก็หายไปอย่างรวดเร็ว และต้องรีบแบบเร่งเพื่อที่จะหา เวลามาต่อลมหายใจให้กับชีวิตหนึ่งๆ ซึ่งก็มีความย้อนแย้งในเรื่องของหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่ามีเศรษฐีที่เขาใช้ชีวิตแบบร่ำรวยมั่งคั่งแล้วก็ไม่มีวันแก่ไม่มีวันเฒ่าไม่ตายสักทีอะจนสุดท้ายเขารู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อมันไม่มีความหมายมันไม่มีอะไรที่เขาอยากจะเก็บลมหายใจเอาไว้สานต่อในการดำรงอยู่อีกแล้ว แล้วเขาก็เลือกที่จะให้เวลาทั้งหมดที่เขามีอยู่ แก่คนอื่น ที่อาจจะมีฐานะแบบด้อยกว่าในเรื่องของจำนวนความสามารถในการหาเวลาในชีวิตซึ่งแปลค่าเป็น ตัวแทนของการเงินในปัจจุบันของโลกเราเนี่ยแหละ และ เมื่อเทียบกันกับคนที่อยู่แบบดิ้นรนต่อสู้ต้องการซื้อเวลาในชีวิตให้มากที่สุด เขากลับใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับใช้ชีวิตอย่าง พยายามดิ้นรนเพื่อให้คนรักยังมีลมหายใจอยู่เพื่อให้ตัวเองยังสามารถมีเวลาในชีวิตเพิ่มขึ้น มันจึงทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วสุดท้ายการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย มันก็คือการที่เรา เลือกมุมมองในชีวิตของเรา การที่เราเลือกมองเห็นจากกรอบความคิดของเรา การที่เรารับรู้สิ่งที่มีอยู่ของเรา หลายคนอาจจะเลือกมองชีวิตที่แตกต่างออกไปจากตัวละครในเรื่อง In Time ก็ได้ แต่ก็มีอีกหลายคนที่อาจจะมองในแบบเดียวกัน การรู้ว่าเวลาของเรามีเหลืออยู่เท่าไหร่ มันอาจจะเป็นได้ทั้งคุณและโทษในเส้นทางของการดำรงชีวิตอยู่ของแต่ละบุคคล ดังนั้นการที่เรารู้ว่าเวลาในชีวิตมีอยู่จำกัด แต่การที่เราไม่รู้เลยว่ามันจำกัดแค่ไหน มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วในรูปแบบของโปรแกรมมิติที่3นี้ ซึ่งมันจะทำให้เราเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้จากมุมมอง ในสิ่งที่เราเลือก ซึ่งแต่ละคนตระหนักไม่เหมือนกันนะคะ การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายของแต่ละคนจึงมีส่วนกระตุ้นจากเรื่องราวต่างๆที่แตกต่างกันไป การที่เราจะเห็นถึงความมีคุณค่าในเวลาที่จำกัด ถึงความหมายของชีวิตที่เราอยากจะใช้ เมื่อไหร่ที่เรามองด้วยกรอบเดิมๆที่เรารับรู้ในสิ่งที่เราอยู่ มันก็อาจจะมองเห็นแค่ สิ่งที่เรามีกระบวนทัศน์ในรูปแบบเดิมๆซ้ำๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจเปิดกว้างมากขึ้น เราจะเห็นว่าชีวิตแต่ละคนมีความแตกต่าง มีรูปแบบที่หลากหลาย และมีการค้นหาความหมาย ที่มากมาย มากกว่าที่เราเห็นในมุมมองของเราเอง เชื่อว่าหลายคนนะคะ ไม่ได้กลัวในเรื่องของการจบกระบวนการของชีวิตหรือว่าการตาย บางคนทำใจในเรื่องของการตายจากโลกใบนี้ไปแล้ว หรือว่ายอมรับการดำรงอยู่และดับไปของสัจธรรมความเป็นธรรมชาติของชีวิต แต่บางครั้งเราลืมตระหนักถึงช่วงเวลาระหว่าง การมีชีวิต และการตายเนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่เราสามารถใช้อย่างเต็มที่ได้มากแค่ไหน เราสามารถเป็นอะไรได้มากแค่ไหน สามารถให้ได้มากแค่ไหน สามารถเรียนรู้ได้มากแค่ไหน และสามารถแปลเปลี่ยนเข้าถึงตัวตนภายในของเราได้มากแค่ไหน ช่วงระยะเวลาระหว่างการเกิดและการดับของชีวิต จึงเป็นเสมือนสิ่งที่ เป็นตัววัดผลในการที่คุณมีโอกาสในการแปลเปลี่ยน สิ่งที่อยู่ภายในจิตวิญญาณที่คุณสั่งสมไว้ และช่วงเวลาที่คุณสามารถจะเก็บความทรงจำ ประสบการณ์ ประทับลงในจิตใต้สำนึกของคุณในรูปแบบใหม่ๆ หากเราไม่ตระหนักถึงการเลือกของตัวเราเอง และเวลาอันมีข้อจำกัดของมนุษย์ เราจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้ตระหนักถึง ความหมายของชีวิต ไม่ได้ตระหนักถึงเส้นทางที่เราดำรงอยู่ในชีวิตนี้ การใช้ชีวิตและลมหายใจอย่างคุ้มค่า รู้ความหมายมากที่สุด บางคนเลือกนะคะ ในเส้นทางที่จะดำรงอยู่เพื่อขจัดขัดเกลาอัตตาตัวตนของตัวเอง ก็อาจจะไปเป็นนักบวชหรือว่าใช้ชีวิตอย่างสงบ บางคนอาจจะเลือกใช้ชีวิตที่แข่งขันดิ้นรน ไขว่คว้าหาความสำเร็จและจุดสูงสุด เท่าที่เขาจะทำได้ จนลมหายใจสุดท้าย บางคนอาจจะเลือกใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายกับคนที่รัก มีครอบครัว ดำรงชีวิตหาเงินเลี้ยง บุตรบริวาร บางคนก็อาจจะเลือกใช้ชีวิตแบบ ดำรงชีวิตอยู่กับ การเรียนรู้ การสรรสร้าง การประดิษฐ์ การคิดค้น เพื่อให้โลกใบนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลง บางคนก็อาจจะไปเป็นนักบุญนะคะ เลือกที่จะอุทิศลมหายใจในชีวิตในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพื่อให้โลกใบนี้มีความสงบสุขงดงามมากขึ้น การเลือกของแต่ละบุคคลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเราไม่รู้ว่าเวลาอันจำกัดเรามีมากแค่ไหน แต่เรารู้ว่าเราสามารถสร้างอะไรไว้กับ ช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ การสร้างนิยามความหมายของชีวิตของคุณ ในตัวตนนี้ของคุณเอง มันจึงเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเลือกด้วยตัวเอง และการเลือกของแต่ละคนก็ไม่มีอะไรผิดหรือถูก บางคนอาจจะเลือกใช้ชีวิตแบบอยู่ไปวันๆไม่ทำอะไรเลย หรือบางคนอาจจะใช้ชีวิตที่ต้องขวนขวายตลอดเวลาขยันมากๆเลย แต่ละคนมีเจตจำนงเสรีในการเลือกค่ะ แต่อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรา สามารถที่จะรู้สึกถึงคุณค่าในการดำรงอยู่ เพราะไม่ว่าการเลือกของคุณจะเป็นการเลือกแบบไหนก็ตาม แต่หากคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความหมาย มันไม่มีคุณค่า มันไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่คุณปรารถนาในการมีลมหายใจ มันอาจจะสร้างความท้อแท้สิ้นหวัง เหมือนกับเศรษฐีที่อยู่ในเรื่อง In Time ที่เขาเลือกที่จะจบชีวิตเพราะเขาไม่เจอความหมายของการดำรงอยู่ของเขาอีกแล้ว และมันไม่มีอะไรที่จะช่วยสนองตอบคุณค่าในตัวตนของเขา แม้ว่าจะมีเวลามากมายมหาศาล ไม่แก่ไม่เฒ่า แล้วก็มีเงินทองเยอะแยะ แต่สิ่งที่มาหล่อเลี้ยงคุณค่าในตัวเอง การค้นพบความหมายในตัวเองนั้นมันหายไป ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางของการใช้ลมหายใจของคุณซื้ออะไร และสร้างอะไรในชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะมีพลังงานชีวิตในการดำรงอยู่ คือการตระหนักถึงการอยู่อย่างมีความหมาย การใช้ชีวิตของเราอย่างมีความหมายมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถ สร้างสรรค์ให้กับชีวิตนี้ได้ เพราะการเกิดแต่ละครั้งมันมีช่วงเวลาที่จำกัด และมันมีความหมายโดยนัยยะที่เราสามารถจะเลือกสรรสร้างเก็บความทรงจำหรือแปลเปลี่ยน สิ่งที่อยู่ข้างในจิตใต้สำนึกของเราเอง และเราทุกคนคือเจ้าของชีวิตที่เป็นผู้เลือก และรับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือก การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในแบบที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่อาจจะโบยไปให้กับคนอื่นได้เลยว่า เพราะเขาฉันจึงไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหมายได้ เพราะคุณพ่อเพราะคุณแม่เลือกให้ฉันแบบนี้ ฉันจึงไม่สามารถใช้ชีวิตในแบบของฉันได้ พอเส้นทางในชีวิตของฉัน มันจะต้องเจอแต่กับเรื่องแบบนี้ ฉันจึงรู้สึกว่ากฎแห่งกรรมคือสิ่งที่ฉันต้องชดใช้ก่อน ที่จะสามารถมีชีวิตอย่างมีความหมายได้ มันจะมีข้ออ้างเยอะแยะเต็มไปหมดที่คุณใช้เป็นข้อจำกัด และเงื่อนไข แต่มันไม่สามารถจะใช้สำหรับ การขอ เวลาในชีวิตเพิ่ม การขอโอกาสในการมีชีวิตนี้เพิ่ม เพราะงั้นทุกอย่างจึงเป็นสิ่งที่เราต้องเลือกและรับผิดชอบด้วยลมหายใจในชีวิตของเรา การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายจึงเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเลือกจริงๆ ว่าคุณปรารถนาที่จะใช้ลมหายใจนี้ซื้ออะไรที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณเอง ทุกอย่างมีอยู่อย่างจำกัด อย่ามัวแต่กล่าวโทษหรือว่ากล่าวอะไรที่เป็นข้ออ้าง ที่ทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความหมายไม่มีคุณค่า เสียเวลาไปวันๆ เพราะงั้นทุกอย่างเมื่อไหร่ที่เราตระหนักถึง สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในลมหายใจของตัวเราเอง ในเส้นทางและความหมายชีวิตที่เราเลือกและตีค่าตัวเราเอง มันจะทำให้คุณเข้าใจว่าทุกอย่างคือสิ่งที่คุณเลือกเอง สิ่งที่คุณรับผิดชอบ และสิ่งที่คุณสร้างเอาไว้ ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนี้ เท่านั้น เมื่อที่คุณเปลี่ยนผ่านจิตวิญญาณไปสู่ชีวิตใหม่ก็ไม่ใช่ตัวคุณในภพชาตินี้แล้ว เมื่อที่คุณเปลี่ยนผ่านเรื่องราวไปสู่ตัวตนใหม่ คุณก็แทบจะไม่เหลือความทรงจำและการตระหนักรู้ถึงตัวตนเก่าแล้ว หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนผ่านชีวิต จิตวิญญาณต่างๆที่เคยเรียนรู้ชีวิตร่วมกันกับคุณในชาติภพนี้ เมื่อเกิดใหม่ก็อาจจะแปลเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์ ไปเป็นรูปแบบอื่นแล้ว เพราะงั้นทุกอย่าง คือความหมายที่คุณนิยามให้กับตัวคุณเอง คุณต้องหามันให้เจอ และใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุดในลมหายใจของคุณ ที่คุณเลือกจะแลกมันกับสิ่งที่คุณรู้ว่ามันคุ้มค่า และเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาจะสร้างไว้ ในความทรงจำของชาติภพปัจจุบัน หากเราไม่ตระหนักถึงการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายให้คุ้มค่าในเวลาที่จำกัด และรับผิดชอบต่อการเลือกของตัวเราเองเสมอ 3 อย่างนี้นะคะ 1 คือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย 2 คือตระหนักรู้เวลาที่จำกัดของชีวิต 3 คือรับผิดชอบการเลือกของตัวเองเสมอ ถ้าเราไม่ได้ตระหนักถึง 3 สิ่งนี้ แน่นอนว่าความหมายของชีวิตมันจะเป็นเรื่องที่เลือนลางมากๆ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่าง เราใช้ชีวิตไปแบบแพทเทิร์นของทางโลก เราอยู่กับมิติที่ 3 และสิ่งที่คนอื่นเลือกให้ เมื่อไหร่ที่เราตระหนักถึง 3 สิ่งนี้ เราจะค้นพบว่าชีวิตของเรามันควรที่จะใช้ให้คุ้ม ในช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่มีโอกาสในการเกิดมา เจอกับ บุคคล เรื่องราว แล้วก็ชีวิตแบบนี้อีกแล้ว มันจะไม่มีอะไรกลับมาอีกแล้ว เมื่อเราแปลเปลี่ยนภพชาติและตัวตนใหม่ ดังนั้นขอให้ใช้ช่วงเวลาที่คุณตระหนักรู้นี้ให้คุ้มค่าที่สุด ในการที่คุณจะเลือกดำรงชีวิตอยู่ในแบบที่มีความหมายในนิยามของตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยให้เวลาในชีวิตของเราไหลไปกับสิ่งที่ไม่มีคุณค่า หากเราไม่รู้ว่าเราใช้เวลาในการซื้อทุกสิ่ง ในการแลกทุกอย่าง และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในชีวิต เราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราเสียไป กับสิ่งที่เราได้มา มันคุ้มค่าหรือไม่ มันเท่าเทียมหรือเปล่า หากเราตระหนักถึงสิ่งที่มีคุณค่าในช่วงเวลาที่จำกัด มันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราต้องตั้ง mindset ในชีวิต ให้มันชัด และเราจะต้องเรียนรู้ว่าทุกสิ่ง ที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย เราจะใช้ให้คุ้มค่าได้ยังไง ตัวตนของเราจะฝากอะไรเอาไว้กับโลกใบนี้ เราจะทำยังไงให้เราได้รับในสิ่งที่เราปรารถนา ให้เราได้เรียนได้สร้างในสิ่งที่เราต้องการ ในช่วงเวลาสั้นๆของลมหายใจหนึ่งของชีวิต หากคุณตระหนักถึง3สิ่ง ที่กล่าวมานี้นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้ความกลัว ความผิดพลาด ผิดหวัง มันแทบจะ ไม่ได้ช่วยให้คุณได้อะไรจากลมหายใจที่แสนสั้นของคุณเลย สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนภพชาติที่ไม่ได้มีความหมาย ไม่ได้มีอะไรที่คุณตั้งโจทย์จะสร้างเอาไว้ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่คุณไม่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้เลย เพราะงั้นขอให้กลับมาตระหนักถึงเส้นทางของคุณเอง รับผิดชอบ การเลือกของคุณเอง รู้ว่าช่วงเวลานั้นจำกัดและมีคุณค่ามากแค่ไหน คุณสามารถสรรสร้างได้ทุกสิ่ง เป็นได้ทุกอย่าง เพราะจิตวิญญาณของเราทุกคนเท่าเทียม และมีพลังงานภายในที่เหลือล้น ขอให้ตระหนักถึงคุณค่าในตัวคุณเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในแบบที่คุณนิยาม ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ยุติความกลัว และกลับเข้าหาตัวจริงที่เป็นจิตวิญญาณของคุณเอง แล้วคุณจะค้นพบว่าความหมายของชีวิตนั้น เราสร้างและเลือกด้วยตัวของเราเองได้เสมอ และทุกอย่างที่คุณเลือกมันคุ้มค่าเสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร แม้ว่ามันจะดูไร้สาระแค่ไหนในสายตาของคนอื่น แต่ขอให้เลือกด้วยความรู้สึกปรารถนาอันแรงกล้าจากภายใน แล้วคุณจะค้นพบความหมายของชีวิต ไม่ว่าคุณจะแลกลมหายใจของคุณกับสิ่งไหน มันจะคุ้มค่าเสมอ เมื่อคุณตั้งมั่นศรัทธา และรับผิดชอบในการเลือกของตัวคุณเอง ในการสรรสร้าง ของชีวิตนี้ ขอให้ทุกคนใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและมีความหมายนะคะ เพราะทุกสิ่งคือการสร้างจากการเลือกของตัวเรา และทุกๆอย่าง เราสามารถค้นพบความหมายได้เสมอ และเรียนรู้ที่จะสร้างความหมายของชีวิตใหม่ๆได้เสมอ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณปรารถนาที่จะแปลเปลี่ยนและเติบโตมากขึ้น เราสามารถนิยามหาความหมายใหม่ให้กับชีวิตได้ แต่ขอให้เราตระหนักถึง สิ่งที่เรามีอยู่ศักยภาพภายในของเราเอง ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในแบบที่คุณปรารถนา และทุกอย่างมันจะเป็นสิ่งที่สะท้อนเข้ามาจากข้างในตัวคุณเองอย่างแท้จริง มันจะให้พลังงานของชีวิต ให้ความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ในการดำรงอยู่ของชีวิตอย่างแท้จริง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหมือนทุกๆคน แต่เราเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งที่เราเลือกในเส้นทางของเราเอง การดำรงอยู่ของมนุษย์จึงเป็นการสรรสร้างที่หลากหลายในเจตจำนงเสรี ที่ทุกคนมีโอกาสมีสิทธิในการเลือกเหมือนกัน และทั้งหมดนั้นคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโตของเส้นทางจิตวิญญาณของแต่ละบุคคล เราจึงมีความแตกต่าง แต่แก่นแท้ภายในเป็นหนึ่งเดียว ขอให้คุณค้นพบความหมายของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะจาก EP ต่างๆของเรื่องราวพอดแคสต์นี้ หรืออาจจะเป็นการตกผลึกจากชีวิตและการเติบโตของตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณว่างเปล่า ให้กลับมาฟัง EP ความหมายของชีวิตอีกครั้ง หรือถ้าหากช่วงไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจว่าความหมายของชีวิตคุณคืออะไร ลองกลับเข้ามาตั้งคำถามว่าเงื่อนไขที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีความหมาย มันมีอะไรบ้าง ปลดล็อกไปทีละอย่างค่ะ แล้วคุณจะค้นพบว่าอิสรภาพ ความหมายของชีวิต ดำรงอยู่ในตัวตนของทุกคนเสมอ ทั้งคุณและคนอื่นๆ ไม่มีใครที่ไม่สามารถหาความหมายของชีวิตเจอ เพราะเราสามารถนิยามและสรรสร้าง เลือกเส้นทาง ที่เราจะสร้างความหมายเอาไว้ในชีวิตนี้ได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าเราคิดว่าอะไรคุ้มที่จะเอาเวลาในชีวิตไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งเหล่านั้น และเราจะสนุกกับการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นในทุกๆลมหายใจจะไม่สูญเปล่า จะไม่ว่างเปล่า มันจะมีคุณค่าทั้งกับตัวคุณเองและโลกใบนี้ค่ะ ร่วมก้าวเดินในเส้นทางของจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า สวัสดีค่ะ